ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่เป็นช่วงที่ 2 ของงานแถลงข่าวนะฮะก็คือ งานแถลงข่าวในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถิติผ่านไปแล้วนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงการเสวนา ในประเด็นที่ผมคิดว่าเราตั้งหัวข้อไว้ 3 เรื่องนะฮะแล้วก็เป็น 3 เรื่องที่เกี่ยวพันหรือผูกพันอยู่กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรอบ 10 ปีทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่า เนื่องจากว่าการแถลงข่าวเมื่อตอนเช้าเนี่ยเรามีการนำเสนอข้อมูลสถิติปี 2561 เกี่ยวกับเรื่องการอ่าน ซึ่งพอดีพอดีเลยครับคุณแพทย์ มันเป็นปีสุดท้ายของ จะเรียกว่านโยบายได้ไหมหรืออาจจะเป็นการประกาศวาระการอ่านแห่งชาติเมื่อตอนปี 2552 ที่เขาเรียกว่าเป็นทศวรรษแห่งการอ่านนะกำหนดให้ปี 2552 ถึง 2561 เป็นทศวรรษแห่งการอ่านปีที่แล้วเป็นปีสุดท้ายพอดี ก็เลยถือโอกาสมารวบรวมว่ามีเหตุการณ์สำคัญที่น่าสนใจอะไรเกิดขึ้นบ้างในรอบ 10 ปี หนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวนี้ความจำไม่ค่อยดีนะ <laughs> อายุมาก หนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญในรอบ 10 ปี คือมีข้อเสนอเรื่องของสถาบันหนังสือแห่งชาติ จริงๆแล้วต้องเรียกว่ามีข้อเสนอนี้มาก่อนหน้า 10 ปีที่ผ่านมาด้วย แต่ว่า ข้อเสนอนี้มันเหมือนกับไม่มีการถูกนำมาใช้ แต่มีการพูดเป็นระยะระยะในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยเอาเรื่องนี้มาคุยกัน ผมยังไม่กินเวลาคุณแพท เพราะเรามีเวลา 20 นาที ตอนนี้เวลาเหลือ 18 นาที ผมไม่นับ เขาเรียกเวลาเขย่ง
อ๋อมีเวลา
เป็นเวลาเขย่งฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทดให้นะฮะ มีใครตบมือ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ เรามาคุยในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ เรื่องของสถาบันหนังสือแห่งชาติ ถ้าจะถามว่าตกลงมันเป็นมาอย่างไรก็ คุยในวันนี้คงไม่จบ ถ้าเป็นเรื่องที่เป็นข้อเสนอของอาจารย์มกุฎอ่อนฤดี แต่ผมเชิญคุณแพทมาเพราะว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของประเทศอินเดีย และประเทศอินเดียมีสถาบันหนังสือแห่งชาติ ซึ่งทำงานแข็งขันมาก วันนี้ผมมาขอความรู้จากคุณแพทธนิษฐาว่าอะไรคือที่มาและการก่อเกิดของสถาบันหนังสือแห่งชาติอินเดีย องค์กรนี้ทำอะไรผลลัพธ์เป็นอย่างไร เอาชุคำสองสามประโยคนี้ก่อนนะครับ จากคำถามเรื่องของมาทำให้ทุกท่านรู้จัก NBT National Book Trust ของอินเดียเชิญคุณแพทครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปนิดนึงก่อน <laughs> มันมีของจริงค่ะ
ครับ
<laughs> ว่าหน่วยงานนี้มันไม่ใช่ความเพ้อเจ้อหรือเพ้อฝันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่อินเดียที่มีค่ะ สกอตแลนด์ก็มีหลาย ๆ ประเทศในโลกนี้มีหมดค่ะ แต่ประเทศไทยเรายังไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าจะดูเนี่ยนะคะ ของอินเดียเนี่ยค่ะนับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่ที่ตอนที่อินเดียได้รับเอกราชคืนจากอังกฤษ
หลังสงครามโลกครับ
ค่ะ 1947
ครับ
เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมาก1947เนี่ยพอเนรูได้รับเอกราชเนี่ยคือไม่ได้รับอ่ะ การได้คืนมาเนี่ยค่ะการที่ต่อสู้แย่งชิงกลับคืนมาเพื่อให้ได้เอกราช
เป็น ครับ
ของเราเนี่ยนะคะอินเดียเนี่ยค่ะสิ่งที่เนรูมองไว้ค่ะอันนี้คือ National Book Trust นะคะ
อืม
มีหน่วยงานจริงๆของจริง
ครับ
คือสิ่งที่เนรูทำก็คือว่าเขามองเลยค่ะว่าประเทศเราหลังจากเนี้ยค่ะคือตอนที่อังกฤษมาเข้ามายึดครองมาปกครองเนี่ยค่ะอินเดียจากที่เคยรุ่งเรืองก็คือไม่เหลืออะไรเลย
อืม
ไม่เหลืออะไรเลยคือธนาคารโลกเนี่ย ให้เรทไว้เลยว่าอินเดียเป็น1ใน5ประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก
ไม่เหลืออะไรเลยนี่หมายถึงว่าทำลายอะไรทิ้ง
คือโดน ทรัพยากรก็ถูกแย่งชิงไปหมดความรู้ของคนในประเทศชาติก็คือไม่ได้รับการพัฒนาอะไรมากยกเว้นแต่เมืองใหญ่ๆที่อังกฤษครองอังกฤษมาเป็น
อ๋อฮะ
government อยู่ตอนนั้นนะคะ
แสดงว่าผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดคิดว่าอินเดียเนี่ยมีอังกฤษมาปกครองเป็นเจ้าอาณานิคมและได้ทิ้งระบบการศึกษา
ทำให้เจริญ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งมีระบบการศึกษาก็ดีค่ะที่ทิ้งไว้ให้ด้วยส่วนหนึ่งก็ใช่ค่ะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าคนอินเดียทำเองด้วยก็มีค่ะ
ชั้นดีไว้ให้ ฮะ เออ อ๋อฮะ
เช่นพอหลังจากเนี้ยค่ะ เขามองเลยนะคะว่าถ้าเขาจะพัฒนาเทคโนโลยี อันนี้เนรูเขียนไว้เลยนะคะตั้งแต่50กว่าปีที่แล้วพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาวิทยาศาสตร์พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเขาจะทำยังไง
อืม อืม
ก็คือต้องทำให้คนมีความรู้เพราะเวลานั้นนะคะอินเดียเนี่ยคนจำนวนมากไม่มีความรู้ ถ้าเกิดจะพัฒนาพร้อมๆกันขึ้นมาได้ค่ะความรู้คือสิ่งสำคัญ
ครับ
แล้วก็ คนในประเทศเนี่ยค่ะแต่ละคนอย่างที่ท่านทราบค่ะอินเดียใช้ภาษาแตกต่างกันถึง20กว่าภาษา
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะให้คนเข้าใจในสิ่งเดียวกันและเพื่อพัฒนาไปพร้อมๆกันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องยากหนังสือคือเครื่องมือชนิดหนึ่งเขามองเรื่องหนังสือและมองเรื่องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สองเรื่องควบคู่กันไปด้วยนะคะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยค่ะอยากให้ดูตรงนี้ว่า เวลาที่อินเดียคิดเรื่องเนี่ยค่ะเขาไม่ได้คิดลอยๆคิดด้านเดียวอะค่ะคือตอนนั้นมองว่าสิ่งที่ต้องพัฒนานอกจากสังคมนอกจากเศรษฐกิจเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์แล้วสังคมการเมือง
ครับ
วัฒนธรรมก็ต้องพัฒนาขึ้นไปพร้อมๆกันด้วย
ครับ อืม
ดังนั้นความรู้ของคนในชาติสำคัญสิ่งที่จะให้ข้อมูลคนในชาติเพื่อที่จะรู้ว่าเราจะก้าวไปทางไหนก้าวไปยังไง
อืม
อันนี้ค่ะอินเดียทำหนังสือ อินเดียคิดเรื่องนี้เลยค่ะคิดเรื่องสถาบันหนังสือแห่งชาติใช้คำว่า National Book Trust นะคะ India National Book Trust พอ 1947 1957 ตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยงานแล้วก็หน่วยงานนี้อยู่ภายใต้สถาบันพัฒนามนุษย์
อืม
Department of Education เนี่ยค่ะแต่อยู่ใน สถาบัน กระทรวงพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ครับ
ค่ะแล้วจากนั้นเนี่ยค่ะพอเมื่อมี National Book Trust เนี่ยสิ่งที่อินเดียต้องเร่งทำในตอนนั้นก็คือแปลหนังสือ แปลหนังสือสำคัญสำคัญ แปลหนังสือดีๆ หาหนังสือที่มันเป็นความรู้ที่จะนำพาประเทศที่จะนำประเทศชาติให้พัฒนาได้เนี่ยค่ะในด้านต่างๆเนี่ยก็แปลเป็นภาษาต่างๆของอินเดียเนี่ยแทบจะทุกภาษาเลยแล้วส่งไปยังทั่วทุกที่
ตกลงหน้าที่ของ National Book Trust ของอินเดียนี่คือการผลิตหนังสือ
ค่ะ นอกจากการผลิตหนังสือนั้น การผลิตหนังสือก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่แรกหมายถึงแรกสุดนี่คือให้ความสนใจกับการผลิตหนังสือที่ดี
ใช่ที่ดีก่อนค่ะ
ให้กับคนที่มีความเข้าใจภาษาที่หลากหลาย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ได้เข้าถึงหนังสือเหล่านั้น
ใช่ค่ะ
ฟรีหรือยังไงฮะผลิตฟรี
มีทั้งฟรีและมีทั้งที่ราคาถูก
ผลิตหนังสือราคาถูกหรือหนังสือฟรีให้
ใช่ค่ะเพื่อให้คนเข้าถึงได้ เพราะตอนนั้นเนี่ยค่ะ
ครับ
เราของอินเดียเนี่ยค่ะมีแค่สำนักพิมพ์เล็กๆไม่กี่สำนักพิมพ์ที่ร่วมกับอเมริกาที่ตอนนั้นก็คือซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อแปลอันนั้นก็คือหลังจากนั้นแล้ว
ผมเข้าใจว่าเราต้องย้อนไปมองประเทศประเทศหนึ่งที่กำลังสร้างชาติ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ถูกไหมฮะคือจากไม่จากการที่ถูกคนอื่นปกครองณวันที่หนึ่งที่เริ่มเป็นเอกราชเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรเหลืออยู่บ้าง
ค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่คนอย่างถ้าต้องเรียกเป็นรัฐบุรุษอย่างเนรูเนี่ยมองก็คือ
เนรู ค่ะใช่ค่ะอย่างท่านเนรูเนี่ย
มองมันต้องพัฒนาทุกอย่างนั่นแหละแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้ของคนถึงจะโยงไปที่เรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการใดๆได้ก็เลยคิดตั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คิดเรื่องนี้คือ
ใช้เวลาตั้ง10 ปีกว่าจะตั้งหน่วยงาน
ใช่ค่ะเดี๋ยว
หลังจากที่มีแนวคิด
ค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพอีกภาพหนึ่งนะคะทุกวันนี้อย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะอินเดียเพิ่งยิงดาวเทียมที่ชื่อ
ครับ อ่า
EMISAT ค่ะ Electronic something นะคะ
ครับ ครับ
คือแต่ว่าอินเดียนะคะมีดาวเทียมมาแล้วไม่รู้มากมายนะคะแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันก็คือช่วงเวลาที่คิดเรื่องสถาบันหนังสือNational Book Trust เนี่ยค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันก็คิดเรื่ององค์การ
อวกาศ
อวกาศด้วย
คิดมาตั้งแต่ตอนนู้นแหละ
คิดมาตั้งแต่ตอนนู้นค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็องค์การอวกาศเนี่ยก็ทำงานหลังจากนั้นอีกสักประมาณ10ปีก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น
อืมอืม
แล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยนะคะน่าสนใจมากเขามองว่าเอ้ยเราจะทำ ไอ้องค์การอวกาศเนี่ยเพื่อที่จะไปดวงจันทร์ไปอะไรหรอขณะที่ประเทศชาติยังไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นั่นน่ะสิครับอืม
ไม่ใช่นะคะ
อืม
สิ่งที่เขาคิดก็คือว่าไอ้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เหล่านี้ไอ้ความรู้ด้านเทคโนโลยีเหล่านี้มันจะทำให้ประเทศมีกินค่ะ
อืม
เพราะว่าเวลานั้นเขาต้องใช้ดาวเทียมอะค่ะสำรวจแร่ธาตุต่างๆสำรวจพื้นที่พื้นดินว่าประเทศเรามีทรัพยากรอะไร
อืม ครับ
เราจะใช้ทรัพยากรตรงไหนพื้นที่เดี๋ยวยกตัวอย่างอันนึงค่ะถ้าใครเข้าไปห้องสมุดกาลกาตาค่ะสิ่งที่คุณจะเห็นเลยในโต๊ะห้องข้างล่างที่เป็นห้องสังคมศาสตร์ทั่วไปอะค่ะมีโต๊ะใหญ่โต๊ะหนึ่งสิ่งที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นคือ atlas ของประเทศนะคะ
ครับ
แล้วแบ่งเป็น section เป็นเรื่องๆเลยค่ะ
อืม
อันนี้คือเรื่องของดินอันนี้คือเรื่องของแร่ธาตุอันนี้คือเรื่องของอัญมณีอันนี้คือเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบทางภูมิศาสตร์อะค่ะว่าใช้พื้นที่ปลูกอะไรได้แค่ไหนปลูกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
คือสิ่งเหล่านี้ค่ะมันคือการ สำรวจ
ครับ
ทำความรู้แล้วก็เอามาเป็นข้อมูลความรู้ให้กับคนในชาติ
ถามแบบคนไม่รู้เรื่องเลยคือข้อมูลเหล่านี้ทำไมไม่ไปซื้อมาล่ะ
ค่ะ มีประโยชน์อะไร
มีคนทำอยู่แล้วมีเทคโนโลยีดีอยู่แล้วฝรั่งมังค่าตะวันตกทำอยู่แล้วก็ซื้อเข้ามาขอข้อมูลเข้ามาทำไมต้องลงทุนทำเอง
ค่ะ ค่ะ ก่อนนั้นยังไม่มีคนทำค่ะ
ยังไม่มีใครทำเลยอ๋อ
ใช่ค่ะในยุคนั้นของอินเดียก็คือเขาต้องรู้ของเขาเองด้วยส่วนหนึ่ง
ฮะ อ๋อฮะฮะ
แล้วก็อย่างตอนนี้ค่ะอย่างไม่นานมานี้เองเขาก็ยังเพิ่งจะมีดาวเทียมไอตัวที่สำรวจ ทรัพยากรสำรวจน้ำสำรวจอะไรที่มันแบบ เป็นแบบว่า real time มากค่ะคือเห็นเลยใช้ได้เลยรู้เลยว่ามีตรงไหนไม่มีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คุณแพทยกตัวอย่างนี้มาเพื่อให้เห็นว่าวิธีคิดของคนอินเดียเวลามองเนี่ยเขามองภาพ
ค่ะ ค่ะ ภาพใหญ่
ใหญ่ มองภาพใหญ่ถ้าจะย้อนกลับมาที่ National Book Trust ก็คือเขาไม่ได้มองหน่วยงานที่ขึ้นมาผลิตหนังสือราคาถูกแต่เขามองภาพใหญ่คือเรื่องของการสร้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ภาพ ความรู้ของคนทั้งประเทศค่ะ
ความรู้ของคนอินเดียทั้งประเทศ
ใช่ค่ะนี่ค่ะเมื่อกี้แพทถึงมองว่าเมื่อกี้มีคนถามว่าเห็นตัวเลขการอ่านที่มันสูงขึ้นแล้วเป็นยังไง
นะฮะ ครับ ครับ
ไม่ตื่นเต้นนะคะสำหรับตัวเลขที่สูงขึ้นแต่ตื่นเต้นว่าไอ้ตัวเลขคือเราอ่านอะไร
ครับ อา
อันเนี้ยค่ะอย่างปีที่แล้วเวลามางานหนังสือปีที่แล้วเนี่ยเราจำได้เลยว่ามันมีข้อมูลหนึ่งที่บอกว่าคนไทยไม่มีความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์พื้นฐานต่ำมากเด็กไทยเนี่ยนะคะทีนี้อันเนี้ยค่ะชาติต้องคิดละ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ว่า เด็กอ่านมากขึ้นเนี่ยอ่านอะไรแล้วเราอยากจะพัฒนาประเทศชาติไปทางไหน
ครับ ครับ
ของอินเดียเขาคิดนะคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากอินเดียเขาเริ่มคิดเลยตั้งแต่ตอนที่มีการตั้งครับ
เขาคิด ตั้งแต่ตอนนั้นค่ะเขาคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทุกวันนี้ที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องดาวเทียมให้เห็นว่า50ปีที่ผ่านมา
อืม
ไอ้ดาวเทียมที่มันอยู่ๆขึ้นมามันยิงกันอยู่เนี่ยที่มันขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยไม่ได้คิดขึ้นมาจากกระบอกไม้ไผ่หรืออะไรนะคะคือมันมาจากองค์ความรู้ของคนในชาติ
ครับ อืม อืม
ที่เขาวางแผนพัฒนา
ครับ
ทีนี้ถามว่า National Book Trust เนี่ยทำอะไรอื่นนอกจากนั้นอีก
อืม
นอกจากผลิตหนังสือแล้วเนี่ยนะคะ วรรณกรรมคลาสสิกดีๆทำหนังสือต่างประเทศดีๆต้องรีบแปลมาให้คนอินเดียรู้ทัน
อืม อืม อืม
ขนาดที่ประเทศเขาเนี่ยคนอินเดียอ่านภาษาอังกฤษได้
ครับ
เขาก็ยังต้องรีบแปลมายังให้คนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้อ่าน
อืมอืม
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยประเทศเขาเนี่ยค่ะไอการที่มันแตกต่างกันแต่ละภาษาเนี่ยค่ะ
ครับ
การที่จะทำให้คนของเขาเข้าใจกันพัฒนาร่วมกันเห็นความเป็นปึกแผ่นเห็นความเป็นอินเดียที่จะพัฒนาชาติร่วมกันก็แปลวัฒนธรรมของรัฐนู้นรัฐนี้ภาคนู้นภาคนี้มาให้คนอีกภาคหนึ่งได้อ่านเพราะฉะนั้นคนของเขาก็จะรู้จักว่าอ้อคนอัสสัมเป็นยังไงคนทางใต้เป็นยังไงคนทางเหนือเป็นยังไงมีอะไรร่วมกันมีอะไรคล้ายกันมีอะไรที่เราจะก้าวไปด้วยกันได้
อืม อืม ครับ อืม
มีอะไรในประเทศเราที่เราจะพัฒนาร่วมกันได้นี่ค่ะคือวิธีคิดของคนอินเดียที่เราเห็นผ่านจากการทำหนังสือและการพัฒนาเรื่องหนังสือ
อืม อืม อืมเวลาเขากำหนดว่าคนอินเดียควรจะอ่านอะไรเขาเริ่มต้นด้วยคำถามว่ายังไงอะ
ค่ะ ดิฉันคิดว่ามันน่าจะมาจากอย่างตอนนี้นะคะอย่างล่าสุดเนี่ยที่มีงานวิจัยของอินเดียที่กำลังเตรียมทำเนี่ยเขาทำว่าเด็กของเขาเขาเห็นเลยว่าเมื่อปี
ฮะ ครับ
ก่อนหน้านี้น่าจะสัก 2003 หรือ 2005 เขามองว่าพอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยค่ะ เด็กของเขาเริ่มจะไม่อ่านหนังสือเริ่มจะไปสนใจอินเทอร์เน็ตมากขึ้น
อืม ครับ
ขนาดคิดดูนะคะว่าประเทศเขาอ่านหนังสือเยอะเขายังห่วงแล้วหนังสือเขาก็ถูกด้วยเขายังห่วงเลยก็คือว่า
อืม
เขามองอย่างนี้ค่ะว่าไอ้กรณีอย่างเงี้ยเขาต้องรีบทำวิจัยแล้ว แล้วให้รู้เลยว่าเด็กของเขาอ่านอะไรไม่อ่านอะไร
ครับ
แล้วพอเราเห็นจากตัวเลขเหล่านั้นนะคะเขาจะสามารถโฟกัสได้เลยว่าเขาอยากจะพัฒนาไปทางไหนหรือชาติเขาอ่อนอะไร
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะขาดแคลนสิ่งไหน
เพราะฉะนั้นจะไม่ได้เริ่มต้นขึ้นมาด้วยการที่มีกรรมการสัก10-20คนแล้วก็มาคิดเอาเองว่า ประเทศนี้ควรจะให้เด็กอ่านอันนี้อันนี้อันนี้แต่เริ่มต้นจากการวิจัยว่าฐานของสิ่งที่ตอนนี้เด็กเขาอ่านอยู่คืออะไร
ใช่ใช่ใช่ วิจัยด้วยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
สิ่งที่ขาดสิ่งที่ควรจะต้องเป็นไปคืออะไรแล้วค่อยใช้ฐานของการวิจัยนั้นมากำหนด
ใช่ค่ะ มากำหนดการอ่านของประเทศด้วยค่ะ
สิ่งที่ต้องเดินต่อไป ทีนี้ตอนนี้มันมีการพูดกันอยู่หลายฟังจากคุณแพทย์แล้วมีหลายส่วนที่
ค่ะ
National Book Trust ให้ความสนใจคือ
ทำ ค่ะ
ให้ความสนใจสำคัญคือไม่ได้สนใจหรอกว่าเด็กจะอ่านมากจนกระทั่งมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่สนใจว่าอ่านอะไรเพื่อกำหนดว่าภาพรวมของความรู้ทั้งประเทศที่จะเดินไปข้างหน้า
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องไปในทิศทางไหน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลิตออกมาเพื่อให้ถึงคนทุกๆคน
ค่ะ
ในราคาที่ต่ำหรือไม่คิดราคาเลย
ในราคาที่ ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจของ NBT ที่ทำ
นี่คือสิ่งที่เป็นหัวใจของอินเดียใช่ ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยค่ะอย่างมีคนกลัวบอกว่าถ้าอย่างเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดอันนี้เนี่ยจะมาแย่งงานสำนักพิมพ์ไหม
เออ <laughs> ฮะฮะฮะ
ไม่ใช่นะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันต่างกับสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์ไม่ทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติหนังสือ
ยังไง หมายถึงหนังสือนั้นไม่ขายไม่ได้อยู่แล้วถ้าสำนักพิมพ์หรือไง
ใช่ค่ะหรือสำนักพิมพ์ส่วนใหญ่ให้ตายเลยถามเลยหนังสือสำนักพิมพ์เขาต้องอยากได้กำไรถูกไหมคะหนังสือบางเล่มไม่มีกำไร
เอาเหรอฮะ ครับ ครับ
แต่เป็นหนังสือที่จำเป็นต้องผลิต
อืม
จำเป็นต้องให้ความรู้คนในชาติ อันนี้ต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ย NBT ก็จะทำหรืออย่างประวัติของคนในประเทศชาติที่น่าสนใจสำคัญนะคะ
ครับ
สมมติ อยู่ๆสำนักพิมพ์นี้อยากจะทำขึ้นมาหรอก็ทำไปแต่ว่าส่วนหนึ่งสำนักพิมพ์National
อืม
Book Trust ก็จะทำด้วยในส่วนหนึ่งไป
ครับ เอ๊ะแต่หนังสือเวลาเราผลิตออกมาแล้วเนี่ยเราไปบังคับให้ใครอ่านก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อย่างสำนักพิมพ์ทั่วไปถ้าเมื่อกี้คุณแพทย์บอกว่าใช่ถ้าคนไม่ซื้อก็คือไม่อ่านหรือถ้าหากว่ามันไม่ใช่หนังสือดียังไงก็คงไม่กล้าผลิตออกมาแต่ National Book Trust ของอินเดียเนี่ยตัดสินใจพิมพ์หนังสือที่อาจจะไม่ค่อยมีคนอ่าน
ถ้าคนไม่ซื้อ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วจะทำให้เขาได้อ่านหนังสือที่ดีนั้นได้ยังไงอ่ะ
คือเขามี channel ต่างๆค่ะเช่นเขามี National Book Trust แต่ละรัฐ
ของแต่ละรัฐแล้ว
ของแต่ละรัฐด้วยคือเชื่อมโยงแล้วก็โปรโมทหนังสือด้วยกันแล้วก็มีการจัดคือจริงๆคนที่จัด
ไงฮะโปรโมทหนังสือเรื่องนั้น
งานหนังสือแห่งชาติของเขาก็คือ National Book Trust ด้วยแล้วก็อย่างตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
National Book Trust ร่วมมือกับ Metro ของอินเดียค่ะ
ครับ
รถไฟฟ้าค่ะมีการเซ็น
รถไฟฟ้าครับ
MOU ร่วมกันก็คือว่าคนที่ถือบัตรรถไฟฟ้าสามารถซื้อหนังสือ National Book Trust ที่เป็นโชว์รูมเป็นร้านที่อยู่ในสถานีรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยได้ในราคาถูก
อืม
อาจจะลดสัก 15% อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือมีวิธีจูงใจให้ซื้อหนังสือ
มีวิธีจูงใจแล้วก็จริงๆมันเป็นหนังสือความรู้ค่ะเช่นดาราศาสตร์
ครับ อืมอืม
คณิตศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์พื้นฐานซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างอยู่ๆสำนักพิมพ์ ผีเสื้อก็ไม่ใช่แนวที่จะมาพิมพ์หนังสือประเภทนี้นึกออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผีเสื้อก็จะไม่พิมพ์ภารตะก็อาจจะไม่ได้พิมพ์แต่ว่าพอแต่
ครับ ครับ ครับ
National Book Trust เห็นว่าไอ้ความรู้แบบเนี้ยมันขาดอยู่ในประเทศเรานะเราต้องทำ
อืม อืม
หรือเอาง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเรามีเพื่อนที่เรียนแพทย์อะค่ะตำราแพทย์หายากไหมคะหนังสือกายวิภาคศาสตร์นะเล่มหนึ่งกี่พันบาท แต่ว่า National Book Trust ทำค่ะก็คือว่าต้องซื้อลิขสิทธิ์จากเมืองนอกมาแล้วเมื่อพิมพ์ตำราจำนวนมากในราคาในที่มีปริมาณวอลุ่มเยอะก็จะได้ต่อหน่วยถูกลงเพราะฉะนั้นหนังสือเหล่านี้มันก็จะไปถึงโรงเรียนแพทย์ได้ทั่วถึงนักศึกษามีหนังสืออ่าน
ก็จะได้ต่อหน่วยถูกลง อืม อืม
หรือกรณีที่ว่าไม่ทำแบบนี้เกิดมีสำนักพิมพ์หนึ่งเก่งมากเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นสำนักพิมพ์ที่มีความชัดเจนมากในเรื่องการทำหนังสือเชิงวิทยาศาสตร์
ครับ อืม
เสนอมาให้เราเสนอ proposal มาให้เรา
NBT ก็สนับสนุน
NBT ก็สนับสนุนแต่ขณะเดียวกันอ่ะ
อืม
proposal คุณน่ะต้องมีจดหมายแนะนำมีรายละเอียดแนะนำมีการการันตีมีการรับรองว่า ถูกต้องได้มาตรฐานน่าสนใจพอเอาเข้ามาNBT
ครับ
ก็จะมี committee อีก committee ที่จะมาตรวจสอบเนื้อหาต่างๆว่ามันใช้ได้ไหมส่งไปให้ยังมหาวิทยาลัยแพทย์ต่างๆคณะแพทยศาสตร์ต่างๆตรวจดูว่ามันถูกต้องไหม
อืม อืม
เหมาะแก่การใช้งานจริงไหมหลังจากนั้น
อืม
NBT ถึงให้ subsidize 50% นะคะ และนักเขียนอีก 20% ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือ
อืมอืม
70% และราคาหนังสือคือแค่2เท่าของต้นทุน
อืม
คำว่าราคาหนังสือแค่2เท่าของต้นทุนลองคิดดูนะคะว่าถ้าหนังสือพิมพ์ที่เป็นหมื่นๆก๊อปปี้อะค่ะ
อืม
อินเดียมีประชากร 1,300 ล้านคนตอนนี้คือถ้าเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆก๊อปปี้อะค่ะหนังสือมันจะเหลือเล่มละกี่บาท
ครับ อืม
ไม่ต้องพูดเป็นร้อยนะคะเหลือกี่บาทแล้ว
อืม
มันก็คือพิมพ์เป็นราคาก็แค่2เท่าเท่านั้น
ครับ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ National Book Trust อาจจะช่วยในการที่ส่งไปยังห้องสมุดต่างๆ
อืม
แต่ส่วนที่คนที่มีซื้อได้ก็ซื้อไป
ก็ในกรณีอย่างนี้สมมุติถ้าเป็นตัวอย่างที่เป็นตำราคนต้องอ่านอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแรงจูงใจมากนักสำหรับคนที่อยากจะอ่านกรณีคุณแพทพูดตอนต้นมาอย่างเช่นวรรณกรรมดีๆระดับโลกนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้มันสามารถที่จะทำให้ คนอยากอ่านวรรณกรรมได้ด้วยหรือเปล่าคือไปทำวิธียังไงของ
ค่ะ
National Book Trust India ที่ทำให้คนอยากอ่าน
จริงๆก็มีวิธีโปรโมทโดยปกติของการทำหนังสือเลยก็คืออย่างหนังสือประเภทเขาจะมีแยกย่อยเลยนะคะ
หนังสือแบบนั้น ครับ
ประเภทต่างๆตอนนี้ค่ะเอาง่ายๆตอนนี้อินเดียกำลังโปรโมทเรื่องผู้หญิงอินเดีย Woman Pioneer เป็น section หนึ่งที่ National Book Trust กำลังทำ
อืม
ผู้หญิงที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์อินเดียทุกด้านทั้งการเมืองวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ในประวัติศาสตร์ เอาคนเหล่านี้ค่ะมาเขียนเขาเอาประวัติของคนเหล่านี้ค่ะมาเขียนเป็นหนังสือเขียนเป็นอัตชีวประวัติให้เด็กอินเดียได้อ่าน
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องบอกนะคะว่าเขาทำเพื่ออะไร
อืมอืม
เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เด็กอินเดียรู้สึก
ภูมิใจในความเป็นชาติครับ
ภูมิใจนอกจากนั้นก็ยังรู้สึกว่าเขามีตัวอย่างเนาะมี role model ที่เขาอยากจะก้าวขึ้นไปแบบนั้นเขาไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ถูกกดในสังคมอีกต่อไปแล้วเพราะถ้าเราดูliteracy
อืม อืม
rate เนี่ยผู้หญิงในอินเดียก็จะมีตัวเลขในการอ่านน้อยต่ำกว่าผู้ชาย
ครับ ครับ อืม
เนี่ยนะคะในทุกๆแต่ผู้หญิงอินเดียเมื่อเก่งแล้วนี่เก่งเลยค่ะเหมือนที่เรามีรัฐมนตรีอินเดียผู้หญิงหลายคนเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม องค์กรนี้ตั้งมาตั้งแต่ปี 1957 เริ่มต้นด้วยการใช้เงินงบประมาณ
เป็นเงินงบประมาณเลยค่ะแล้วก็เป็น
และ
งบประมาณของรัฐเลยที่เป็นตัวสนับสนุนตัวนี้
และทุกปีก็คือเติมงบประมาณนี้ให้
ใช่ใช่ใช่ค่ะขณะเดียวกันเขาก็หารายได้จากการพิมพ์หนังสือ
อาฮะ
จัดงาน ออกร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะอยากจะไหนๆเมื่อกี้เห็นมีพูดถึงเรื่องเด็ก
ครับ อืม อืม
National Book Trust ไม่ได้ทำเรื่องผู้ใหญ่อะค่ะเขามี
ครับ
NCC คือเป็น National เป็นของส่วนที่เป็นของเด็กอะค่ะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นห้องสมุดเด็กนะคะแต่เป็นส่วนที่เป็นสถาบันที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการทำวรรณกรรมเด็ก
ก็คือผลิตนิทานภาพ
แต่ไม่ได้ผลิตเองด้วยนะคะ
อะไรพวกนี้ อ่าใช้หลักการเดียวกันคือสนับสนุนเหมือนกัน
เป็นหน่วย ใช่สนับสนุนเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันก็คือมีห้องสมุด
อืม
มีงานอบรม ที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือให้การมีการอบรมด้วยค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ผลิตไอ้ตัวสิ่งพิมพ์อืม
ไม่แค่ผลิต ใช่ค่ะมีการให้ความรู้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับระบบหนังสือทั้งระบบเขาทำครบ
อืม
นะคะทั้งเรื่องของการขายทั้งเรื่องความรู้การที่จะผลิตบุคลากร มาป้อนให้กับวงการหนังสือการผลิตหนังสือดีๆการผลิตการที่จะมีสำนักพิมพ์ที่ได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทำเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ในส่วนของ
ครับ ครับ
ที่เป็น ห้องสมุดเด็กอันนี้เนี่ยนะคะเป็นหนังสือเขาจะมีรวบรวมวรรณกรรมจากเด็กของทั่วโลก
อืม
เพื่อให้ คนที่เป็นสมาชิกหรือว่านักเขียนที่สนใจเข้ามาศึกษาได้
อืม
สมมุติว่าแพทย์อยากจะเขียนหนังสือดาราศาสตร์แล้วแพทย์ไม่มีความรู้มากเรื่องดาราศาสตร์แต่แพทย์เก่งแพทย์เป็นนักเขียนวรรณกรรมเด็กสมมุตินะคะ
ครับ
แพทย์อยากได้ข้อมูลด้านดาราศาสตร์เพื่อจะมาเขียนนิทานเด็กอะเรื่องดาราศาสตร์เขาก็สามารถเข้าไปขอความรู้ได้
เข้าไปที่ อื
เอ้ยแล้วเราจะวาดรูปยังไงให้สวยมีที่ปรึกษาด้าน การวาดรูปประกอบไหมเขาก็จะมีคนที่จะให้ความรู้ด้านรูปประกอบมาให้เรา
อืม
หรือหนังสือเด็กต้องทำยังไงให้มันได้มาตรฐานสำหรับเด็กอายุ7ขวบเด็กอายุ9ขวบมันควรจะต้องมีลักษณะแบบไหนเขามีองค์ความรู้เหล่านี้ให้เราหมด
อืม คือเขาอาจจะไม่ได้มีคนที่เป็นบุคลากรในด้านนั้นแต่อาจจะทำหน้าที่จับคู่เอาคนที่เก่งมาเจอคนที่มีความต้องการ
ค่ะ ใช่ค่ะจับคู่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยหน่วยงานนี้เหมือนเป็นหน่วยงานกลาง
ใช่ค่ะ
นะครับถาม
คืออินเดียเขาประสานงานกันหมดนะคะ
ต้องถามนิดหนึ่งประเทศไทยเลียนแบบอินเดียได้ไหมครับ
ค่ะ ได้นะคะถ้ามีหน่วยงานที่รับผิดชอบจริงๆคือเวลานี้ค่ะเวลาใครถามคือปัญหาคือประเทศเราไม่มีคนไม่มีหน่วยงานตรงนั้น
ต้องตั้งหน่วยงานใหม่หรือใช้หน่วยงานเดิม
อย่าง TK Park เนี่ยค่ะ
TK Park มี คนอยู่ 60 กว่าคน
TK Park เป็นแค่ TK Park เป็นแค่ห้องสมุดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกินกว่า
ถูก ถูกฮะ
TK Park จะทำ
ครับ
มันต้องกลับไป อย่างที่เมื่อกี้ที่บอกค่ะภาพใหญ่ตั้งแต่แรก
ภาพใหญ่ตั้งแต่แรกคือมีคนที่มองเห็นภาพรวมทั้งหมดว่าประเทศนี้จะเดินไปข้างหน้าด้วยหนังสือและระบบหนังสือยังไงนะฮะแต่ทีนี้หน่วยงานแบบนี้มันยังไม่มีปรากฏอยู่ในประเทศไทยถูกไหมผมเองถามด้วยความไม่รู้นะไม่มีใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ถ้าจะมีต้องตั้งหน่วยงานใหม่
ไม่มี คือเรามีแต่
หรือจริงๆใช้หน่วยงานเดิมที่มีอยู่แล้วปรับอะไรได้ไหมครับเท่าที่คุณแพทย์ได้ลองศึกษา
คือจริงๆอย่างที่เคยศึกษาก็คือว่าก่อนที่จะมี
มองดู
TK Park เนี่ย
ครับ
มันมีกฤษฎีกาตัวหนึ่งที่เราทำไว้เรื่องสถาบันหนังสือแห่งชาตินี่คือตามที่ทราบมานะคะ
ครับ
ก็คือมีหน่วยงานที่เขาเซตไว้หมดแล้วว่าจะต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนั้นซึ่งมันคล้ายๆกับของอินเดียเลยค่ะแล้วอย่างที่ของอินเดียเนี่ยก็มีประสานงานกับไปรษณีย์ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆ
ครับ อ่า
ครบหมดเลย ซึ่ง
กฤษฎีกานี้ก็มีโครงสร้างคล้ายๆกันเนื้อหาคล้ายๆกัน
มีโครงสร้างคล้ายๆเนื้อหาคล้ายๆกัน
ยังอยู่ใช่ไหมกฤษฎีกานี้แค่เป็นร่างเนี่ยยังอยู่แต่ยังอยู่
คิด ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นมีใครรับผิดชอบทราบไหมครับผมไม่ทราบเลย
คือ แพทก็จำไม่ได้ว่าแต่ว่าเป็นคือยุคก่อนหน้านี้ในยุคนายกท่านหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยทำไมออกมาเป็นแค่ TK Park เราก็ไม่เข้าใจ
อ๋อนี่ไงอันนี้ก่อน
มันก็เลยเหลือเป็นแค่
TK Park
ก่อนมี TK Park ก็มีแค่ห้องสมุดทีนี้ตอนนี้ค่ะในประเทศไทยเนี่ยมันมีแค่คนจัดกิจกรรมอะค่ะ
ครับ ครับ อืม
คนจัดกิจกรรมนักจัดกิจกรรมเรามีกิจกรรมการอ่านเยอะไปหมด
อืม อีเวนต์เยอะ
อีเวนต์เยอะแต่ถามว่าแล้วไปไหน
อืม
อ่านแล้วไปไหนอ่านแล้วยังไง
อ่า อืม
เราจะพาประเทศชาติไปจากการอ่านเนี้ยยังไงเรามีเป้าไหม อันเนี้ยค่ะคิดว่ามันต้องชัดเอาเช่นเอาง่ายๆเลยค่ะเช่นตอนนี้เราบอกว่าเด็กเราอ่อนวิทยาศาสตร์อ่อนคณิตศาสตร์
อืม ครับ
แล้วยังไงคะเราจะอ่านเพื่ออะไรเราไม่ได้จะเอาแน่นอนค่ะเราไม่ได้เอาเด็กไปแข่งโอลิมปิกแต่ว่าประเทศมันต้องก้าวไปด้วยสิ่งเหล่านี้
อืม โอลิมปิก อืม
ถ้าเราไม่คิดเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ไม่คิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะยังขูดต้นกล้วยกันอยู่
ครับ ครับ
<laughs> เราก็ยังต้องบนบานศาลกล่าวกันอยู่ขณะที่อินเดียเขาเป็น
<chuckles> อืม
อะไรดีอ่ะเป็นเจ้าในเรื่องของโหราศาสตร์ตำราอะไรทั้งหลายตรงนี้
เจ้าแม่ทั้งหลายเต็มไปหมด ครับ
น่าสนใจตรงที่ว่าเขายังมีไอ้หน่วยงานหนึ่งเลยค่ะเรียกว่าหน่วยงาน forecast ของเขาอะซึ่งเป็นหน่วยงานกลาง แล้วก็ประสานงานกับเนี่ย National Book Trust ก็ด้วยประสานงานกับทุกองค์การในองค์กรในอินเดียมหาวิทยาลัยหน่วยงาน
ครับ
ด้านการเมืองด้านต่างๆ
ครับ
เพื่อที่ว่าจะรู้ว่า เขาไม่ได้ใช้วิธีเสี่ยงติ้วหรือว่าเขย่าเซียมซีทำนายนะคะว่าอีก10
อืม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 
ปีประเทศชาติจะไปยังไง
ครับ
จะต้องพัฒนาเรื่องอะไรทรัพยากรขาดอะไรเขาดูจากตรงนี้ค่ะเขามีหน่วยงานวิจัยเรื่องนี้แล้วก็รู้เลยว่าเขาจะพัฒนาประเทศไปยังไง
ครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่คุณแพททิ้งไว้ผมก็ตอบไม่ได้คุณแพทก็ยังตอบไม่ได้
เนี่ยค่ะ ทีนี้ <laughs> ใช่ค่ะ
ต่อให้มีคำตอบจะตอบเหรอ
กำลังจะตอบว่ากำลังจะบอกงี้ค่ะเดี๋ยวให้ไว้คิดนิดนึงค่ะว่าถ้าเรามีการสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะ
<chuckles> จะตอบเหรอ <chuckles> อ่า ครับ
คือถ้ามันจะมีหน่วยงานแบบนี้ประเทศไทยจะได้อะไร
อ๋อฮะ
สิ่งที่เนี่ยค่ะเราจะต้องถ้ามันมีหน่วยงานนี้นะคะประเทศไทยสิ่งที่มันยังขาดอยู่ก็คือหน่วยงานวิจัยและพัฒนาระบบหนังสือและการเรียนรู้
อืม อืม
หน่วยงานนี้จะทำหน้าที่อะไร
ครับ
สั้นๆนะคะคือจัดหาหนังสือจัดระบบหนังสือสร้างฐานข้อมูลหนังสือสร้างฐานข้อมูลองค์กรที่เกี่ยวข้องกับหนังสือ
ครับ
สร้างฐานข้อมูลบุคคลวิชาชีพทุกวันนี้เราไม่รู้เลยนะคะว่าบุคคลวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับหนังสือมีใครมีอะไรยังไงส่งเสริมและพัฒนาวิชาที่มันเกี่ยวข้อง
อืม ครับ
ก็ไม่มีพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมค้นคว้าวิจัยหน่วยงานนี้จะต้องประสานงานกับหอสมุดแห่งชาติประสานงานกับ TK Park หรือประสานงานกับกศน.หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
อืม อืม
จะต้องทำงานทั้งองค์กรและก็บุคคลร่วมกัน
อืม
ทีนี้อีกขาหนึ่งก็คือหน่วยงานที่ส่งเสริมการอ่านและบริการหนังสืออันนี้ก็คือให้บริการหนังสือและความรู้สู่ประชาชนเหมือนที่
ครับ
NBT ทำทีแรกดูแลปฏิบัติงานเรื่องหมุนเวียนหนังสือ
อืม
ร่วมมือกับองค์กรทั้งภาครัฐและหน่วยงานเอกชนในการจัดการเรื่องห้องสมุดและหนังสือ ทุกประเภทนะคะส่งเสริมการอ่านอันนี้เราทำอยู่แล้วคิดค้นวิธีการใหม่ๆอันนี้เราทำอยู่แล้วแต่มันขาดหน่วยงานหลัก
อืม ที่เราทำอยู่แค่ประมาณ 2-3 กิ่งนั่นเอง่นะฮะแต่นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่ควรจะต้องเกิดไอตัวหน่วยงานอะไรบางอย่างขึ้นมาถ้าสนใจในเรื่องของ
ใช มันทำแค่ 2-3 กิ่ง นี่คือใช่ค่ะ ค่ะ การ
การพัฒนา
พัฒนาประเทศเลยล่ะค่ะ
ทั้งระบบแบบนี้
ทั้งระบบ
คือ ต้องไปอ่านกฤษฎีกาถ้าคิดว่าร่างนั้นมีความครอบคลุมอยู่แล้วก็อาจจะต้องมารีวิวกันใหม่แต่ประเด็นก็คือว่าจะมีใครเริ่มต้นทำหรือเปล่าไม่มีคำตอบจากเราสองคนณ
ใช่ใช่ ค่ะ TK Park จะกลับไปเริ่มที่กฤษฎีกาใหม่ไหมคะจริงๆแล้ว
เวทีนี้ นะ เป็นผมคงต้องกลับไปดูอันนั้นนะครับ
ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเท่ากับ TK Park ก็เป็นองค์การมหาชนถูกไหมคะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดกลับไปดูกฤษฎีกาใหม่แล้วอะไรที่มันปรับได้เปลี่ยนได้แล้วก็เอากลับเข้ามาใหม่ได้
ผมใช้เวลาสั้นๆตรงนี้คือ TK Park ไม่ใช่องค์การมหาชนแล้วตอนนี้เราเป็นแค่หน่วยย่อยเล็กๆของ
ค่ะ อ่าค่ะ
สำนักงานพัฒนาบริหารสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้วันนั้นจะเป็นหน่วยงานแม่
ค่ะ อื
ซึ่งตอนนี้องค์กรก็จะเล็กลงเล็กลงแต่ว่าข้อเสนอนี้วันนี้เรามาคุยเพื่อที่จะ
ม ค่ะ
โยนประเด็น TK Park เองก็ถูกโยนด้วยแหละนะฮะในสิ่งที่คุณแพทเข้ามาบอกเล่าในเรื่องของสถาบันหนังสือแห่งชาติในอินเดีย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็รู้นะว่ามีประเทศอื่นๆ
ค่ะ
ก็มีด้วยเหมือนกันที่ทำหน้าที่ในการพัฒนาระบบหนังสือทั้งระบบ
ค่ะ
และมันเป็นกลไกสำคัญที่ผลักดันประเทศให้เดินไปข้างหน้าได้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นแต่หน่วยงานจัดอีเวนต์
ใช่ค่ะ
นะครับต้องขอบคุณคุณแพทด้วยมากนะครับที่มานำเสนอในเรื่องของสถาบันหนังสือแห่งชาติในอินเดีย
ขอบคุณค่ะ
แล้วย้อนมองประเทศไทยขอบพระคุณขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ